โยโยโยเที่ยงตรงเจอกับคลึงลูกหนังบิ๊กแมตช์สวัสดีแฟนคลึงลูกหนังทุกช่องทางเจอแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้กำลังใจทีมงานนะครับเอามาถึงค่ำคืนวันอาทิตย์บิ๊กแมตช์จะเป็นคู่ไหนไปไม่ได้ต้องไปที่เวลา 3 ทุ่มครึ่งเกมแดงเดือดที่โอลด์แทรฟฟอร์ดครับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดจะเปิดบ้านเจอกับลิเวอร์พูลแมนยู 48 แต้มจากการชนะ 15 เสมอ 3 แพ้ 12 เกมล่าสุด บุกแพ้เชลซีแบบสุดมัน 3-4 นะครับเอริกเทนฮากหมดสิทธิ์ใช้งานลิซันโดมาร์ติเนสที่มาเจ็บซ้ำลินเดเลิฟก็ไม่น่าลงได้ครับเช่นเดียวกับลุคชอข้างหน้าก็อองโตนี่มาซิยาวไม่พร้อมนะครับดูแล้วเนี่ยไม่น่าจะเปลี่ยนทัพด้วยนะครับประตูโอนันน่าเกมรับก็ต้องใช้วานบิสซาก้าวารานน่าจะผ่านความฟิตเล่นกับแม็กไกวนะครับแล้วก็มีดาโลเหมือนเดิมด้านกลางเนี่ยน่าจะได้เห็นเจ้าหนูคอบบี้ไมนูเล่นกับคาเซมิโร่นะครับแนวรุกก็บรูโน่เฟอร์นันเดสกานาโชอันโตนีแล้วก็รัสมุสฮอยลุนนะครับโดยมีมาคัตแรดฟอร์ดก็พร้อมจะเป็นตัวสอดแทรกลงมาเป็นตัวจริงนะครับไหนจะมีพวกตัวที่พร้อมจะลงเล่นอย่างเมสันเมาส์กับสกอตแม็กโทมิเน่ด้วยครับต้องเดาใจเทนฮากเหมือนกันในขณะที่ลิเวอร์พูล70 แต้มจากการชนะ 21 เสมอ 7 แพ้ 2 เกมล่าสุดก็เปิดแอนฟิลด์รับการชนะเชฟฟิลด์ยูไนเต็ดมา 3-1 นะครับเจอกันคล็อปหมดสิทธิ์ใช้งานตัวที่เจ็บอยู่แล้วนะครับอลิซงเบเกอร์เทรนต์บายเซติตตีอาโกเดียโกโชต้าพวกนี้ลงไม่ได้แล้วก็ต้องเช็คในรายของวาตารุเอนโดนะครับที่เหลือเนี่ยตัวหลักๆประตูเคเลเฮอร์แบ็คขวาเป็นแบรดลีย์นะครับทางซ้ายแอนดรูโรเบอร์สันน่าจะได้กลับมาเป็นตัวจริงในเกมนี้นะครับคู่เซนเตอร์ก็น่าจะเป็นโกนาเต้กับฟานไดครับแดนกลางเนี่ยถ้าเอนโดยังไม่พร้อมก็จะเป็น3 ตัวที่เล่นกับเชฟยูนะครับแรนกาเวนเบิร์ชอเล็กซิสแม็กลิสเตอร์โดมินิกโซบอสไลครับแนวรุกก็โมเมดซาร่าหลุยดีอาสดาวินนูนเยสนะครับโดยมีนักเตะอย่างฮาวิเอเลียตเคอร์ติสโจนรวมไปถึงโคดี้กักโปเป็นตัวสอดแทรกครับฤดูกาลนี้เจอกันมาแล้ว 2 นัดเกมลีกนัดแรกที่แอนฟิลด์เสมอ 0-0 นะครับแล้วก็เจอกันในฟุตบอล FA ครับที่โอลด์แทรฟฟอร์ดปรากฏว่าแมนยูเบียดชนะ 4-3 แน่นอนก่อนเกมตามหน้าเสือเนี่ยเขายังยกให้ลิเวอร์พูลบุกมาเป็นต่อนะครับแน่นอนสถานการณ์ลิเวอร์พูลลุ้นแชมป์บทบี้อยู่กับอาร์เซนอลและแมนซิตี้ครับในขณะที่แมนยูไนเต็ดแม้โอกาสถ้วยแชมเปี้ยนลีกถือว่ายากแล้วนะครับหลังจากไปแพ้เชลซีมาในเกมล่าสุดนะครับอย่างไรก็ตามครับถ้าดูเกมของแมนยูไนเต็ดเล่นโอลด์แทรฟฟอร์ดเจอกับลิเวอร์พูล2ครั้งหลังสุดแมนยูชนะทั้ง 2 เกมนะครับทั้งในเกมลีกฤดูกาลที่แล้วแล้วก็ FA ครับฤดูกาลนี้ครับนั่นหมายความว่าแม้เกมในโอลด์แทรฟฟอร์ดมักมีพลังแฝงเหมือนกันเวลาเจอลิเวอร์พูลในเกมแดงเดือดแบบนี้ครับมีโอกาสเป็นไปได้ที่ลิเวอร์พูลอาจจะสะดุดในเกมนี้ครับเกมแบบนี้วัดใจแมนยูไนเต็ดหน้าเสมอมีกว้างเหมือนกันนะครับแมนยูไนเต็ดจะไม่แพ้เป็นอย่างน้อยครับให้เชียร์แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเป็นคลึงหนังบิ๊กแมตช์ประจำค่ำคืนวันนี้ครับขอให้ทุกคนโชคดีครับบ๊ายบาย